สนับสนุนโดยแร็คหลังคา NAMEKA ค่ะ
สวัสดีครับ EP นี้เราจะเริ่มจากเปลี่ยนยางกระจกประตูกันก่อนนะครับ ยางเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้แล้วครับ ก่อนไปเปลี่ยนกันผมแนะนำร้านขายยางอะไหล่พวกนี้ก่อนนะครับ ร้านพัฒนายนต์อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกครับ search หาใน Google Map พิมพ์คำว่าพัฒนายนต์เว้นวรรคบางแคก็จะเจอเลยครับ ร้านหาไม่ยากนะครับ ถ้าหาไม่เจอลองโทรถามเขาได้ครับ ในแมปก็มีเบอร์โทรอยู่ครับ เอาตัวอย่างยางไปเทียบด้วยนะครับ มีสำหรับรถเกือบทุกรุ่นครับ ร้านนี้ได้เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม Toyota Liteace Thailand แนะนำมาครับ ยางใส่ค่อนข้างง่ายนะครับ รางฟิตพอดีกับยางเลย ออกแรงกดนิดหน่อยก็เข้าในรางแล้วครับ ดันยางให้สุดในรางกระจกเลยนะครับ ถึงขอบด้านล่างของประตูเลย ถ้าใส่ไม่ได้ต้องแกะแผงข้างประตูออกก่อนนะครับ เพื่อเอามือล้วงเข้าไปดึงยางลงมาครับ ยางกระจกประตูรุ่นนี้จะใช้ความยาวประมาณ 2 เมตรกว่าๆแนะนำซื้อมาสัก 6 เมตรนะครับ สำหรับประตู 2 บาน เวลาใส่ยางให้เริ่มจากด้านล่างขอบหน้าต่างนะครับ เพราะมันมีรอยต่ออยู่ จะทำให้น้ำฝนไม่ย้อนเข้าตัวรถครับ ก่อนเปลี่ยนยางรถสะเทือนทีเสียงกระจกเขกันดังมาก เปลี่ยนยางใหม่แล้วสบายหูขึ้นเยอะเลยครับ กะตำแหน่งยึดกระจกก่อนนะครับ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วใช้กระดาษกาวแปะมาร์กไว้ กรีดฟิล์มให้เป็นช่องเพื่อไว้สำหรับแป้นเหล็กยึด แล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อย ผสมกาวติดเหล็กทั้งสองหลอดให้เข้ากัน ติดแป้นเหล็กทิ้งไว้1คืนให้กาวเซ็ตตัว ระบบไฟผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เอาไว้เดินไฟอีกทีหนึ่ง มาร์กตำแหน่งรูและเจาะรู อันนี้ผมเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้รีเวทแบบมีเกลียวในตัวติดตั้งนะครับ ติดตั้งง่ายดีครับ ใช้งานง่าย ผมว่ามันแข็งแรงกว่ายึดกับรูโดยตรงนะครับ ตัวกล่องมีไฟส่องสว่างให้ด้วยครับ กล่องตัวนี้ซื้อมือสองมาครับ สีไม่ค่อยเข้ากับรถเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยทำสีใหม่อีกทีครับ
นี่จะไม่ใส่ยางนี้นะ
ยืนแบบเปิดประตูด้วย สำหรับรถตู้รุ่นนี้ใช้คานความยาว 1.4 เมตร ก็เพียงพอแล้วครับ แต่ผมเลือกคานยาว 1.5 เมตร เลยขอบหลังคาไปหน่อย คานยาวกว่าก็ได้พื้นที่บนหลังคามากขึ้นครับ ขาจับแหลกไม่สูงมาก วางบนรางน้ำ รูปทรงได้อารมณ์วินเทจเลยครับ คานจะวางทั้งหมด 4 เส้น หน้าคานติดบังลมช่วยลดเสียงแหลกดัง คานคู่หลัง วางกล่องแหลก roof box ข้างหนึ่ง อีกข้างตั้งใจว่าจะวางแผงโซลาร์เซลล์ คานคู่หน้ากะว่าจะวางถาดแร็คครับ คิดว่าจะทำแบบพับได้ เผื่อเอาเต็นท์ขึ้นไปนอนหรือขึ้นไปนั่งเล่นครับ Awning กันสาดข้างรถ ของสำคัญเลยครับที่สายแคมป์ต้องมี ชุดนี้น้ำหนักไม่มากครับ 10 กิโลนิดๆ ยึดด้วยขาจับวางบนคานแค่ 2 อันก็เอาอยู่แล้วครับ กันสาดขนาด 2.5 เมตรคูณ 2.5 เมตร ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปสำหรับรถตู้เล็กครับ Awning สามารถกางคนเดียวก็ได้ครับ ไม่ยาก เปิดซิปแกะสายรัดออก ดึงผ้าออกมานิดนึง แล้วก็กางขาทั้งสองข้างออก ยืดให้สุด ดึงผ้าออกมาจนสุด ดึงเสาทั้งสองข้างออก เอาขามาเสียบเข้ากับเสา ยึดเสาให้สูงเท่าแหลก ไล่แปะเทปหนามเตยให้ครบทุกจุด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ EP หน้าจะทำอะไรต่อจะมาลงให้ชมกันอีกนะครับ